สวัสดีครับเพื่อนๆที่ได้ก้าวมาฟังกันในวันนี้โดยการก้าวมาในจองก้อง ขวัญใจแดนสะตอ วันนี้ได้นำเรื่องล้อนก้องนนที่สิริวิมลซึ่งเขาก็ได้เขียนเอาไว้มาเล่าให้กับทุกคนฟังก็คือเรื่องก้องคืนตกปลา เขานั้นได้เขียนเอาไว้ว่าตอนที่เป็นเด็กนั้นผมก็อยู่บ้านแก่กับคลองแก่กับแม่น้ำอะไรประมาณนั้น วันดีคืนดีเทศบาลก็ดูดน้ำในแม่น้ำก้าวคลองพวกปลาว่ายปลานิลก็จะลุดเข้ามากัน ตกเย็นผมกับเพื่อนที่ชื่อว่าวิทย์นั้นก็ได้ไปนั่งตกปลาเพื่อเอามาย่างกินกัน ซึ่งการเบ็ดตีใจนั้นมันก็ง่ายๆแบบบานๆก็คือใจกิ่งไม้ธรรมดานี่แหละ ก็ออกจากใจคลองแถวนั้น ส่วนอาวุธคู่กายของทกของเขาวันก็ก็บอกว่าที่ใจมาอยู่ตลอดนั้นก็คือไม้ระกำตาแกงที่เลาะกิ่งเลาะน้ำออก ส่วนเหยื่อนั้นก็ไปเอามาจากตามทางที่เรียบคลองเมามังตัวโตโตตะกะแตนมังอะไรประมาณนั้นแหละไอ้ที่ห้าได้นะอ่าถ้าเราอยู่ปะนั้นเราก็จะนึกออกว่าเราห้าอะไรมาเป็นเหยื่อก็ได้ อาจจะไปขุดไส้เดือนมาก็ได้ก็แล้วแต่สะดวกอะไรอยู่แก่ก็เอาไว้นั่นก่อน ไอ้กลองตรงนั้นนั่นที่แรงถึงกันพอตกกลางคืนมันก็จะเงียบ ต้นกลองมันก็ดูปกติแต่ปลายกลอง ที่ออกแม่น้ำมันมันมีต้นกามปูแล้วก็ต้นไทรใหญ่ๆอยู่หลายต้น แล้วก็มีเถาวัลย์รากไม้กาฟากขึ้นเลื่อยไปมา มันแหลบอยู่เหมือนกับคนดังตะกุ่มตะกุ่มอยู่บรรยากาศนั้นมันก็น่ากลาดเป็นอย่างมาก แต่แน่นอนว่าไอ้ตรงปะนั้นแหละหลายคนก็รู้จักไอ้ตีตรงไหนที่มันน่ากลาดน่ากลัวอะไรประมาณเนี้ย ปลามันจะชุ่มมากตรงนั้น คนที่ตกปลานี่ก็คงมีประสบการณ์ดี ซึ่งตอนนั้นเขาก็บอกว่าเขานั้นยังอยู่หมอตนได้ วิทย์นั้นได้ขับรถ บี เอ็ม เอ็กซ์ กันแพงราคาหลายบาทที่พอนั้นซื้อให้ แล้วก็มาชวนผมตกปลา พอก้าวมาถึงกันแรงว่าเออเหล็กเดียวป้านมานั้นปลาตรงนั้นนั้นมาก ไหวไปตกแล้วก็เอาไปใกล้กัน ผมก็เลยบอกว่าติดใจเยอะเพราะว่าเล็กว่านั้น วิทย์นั้นตกปลาได้ปลากระพงมันก็คงจะลุดมาจากบ่อเพราะว่าในสมัยนั้นนั้นเขาจะเลี้ยงปลากระพง อยู่ในกระชังกัน วิทย์นั้นเล็กว่าก็ได้ตกไปตัวได้เต่าเต่ากว่ามือได้ตัวเติบได้มาตั้งสามตัวแล้วก็ได้เอาไปใกล้ที่สวนอาหารริมแม่น้ำก็ได้เบี้ยมาไล่บาทอยู่ ผมก็ไม่จักจ่ากันเลยไปบอกแม่ว่าผมมีไปตกปลาแม่ก็บอกว่าให้ระวังเรื่องน้ำมั่งนะเป็นหนังนะ แต่แต่ว่าอย่าประมาทแรงเดี๋ยวอีตกลงไปในน้ำ พอหลังจากนั้นก็บอกแม่เสร็จ ก็ไม่จ่า ไปหยิบรถทีบมาเลยแล้วก็ทีบกันไปส่องคนวิทย์ พอออกมาแล่เบอร์นู่ไอ้วิทย์มัน ทีบรถทีบไปก่อนแล้วไอ้เราก็แก้ทีบรถทีบตามไปเลย แต่พอกลับไปอีกเรื่อยๆเอาไอ้วิทย์มึงซูนไปไหนอ่ะแต่ว่าเห็นกันเบ็ดของมันนั้นปักอยู่ที่เดิมเอา มึงมาปักเบ็ดตึงมึงไปไหนล่ะ ไอ้ผมมันก็ไม่รู้ทำหรือก็เลยต้องเอาไอ้รถที่มันไปพิงไว้กับต้นไม้ก่อน เดี๋ยวก็ไม่ได้สนใจเดี๋ยวก็คงลบมาแล้วก็เลยเดินหน้าเหยื่อต่างๆประมาณเนี้ยหาตั๊กแตนเพื่อที่จะเอามาทำเหยื่อก่อน พอหลังจากนั้นก็ได้ไปหนังห้าตีตกปลา หนังไม่นานเท่าใดก็มีไอ้ชอนนั่นแหละมันก็มากินเหยื่อทันที พอได้ปลาขึ้นมาได้ก็จับใส่โค้งเลยทีนี้ แล้วก็ติดเหยื่อไหมแล้วก็โยนไปไม่เหลาทีนี้ที่จำได้ก็คือมันเป็นปลากระพงขาวทีนี้ ขนาดกระเต่ากับฝ่ามือเด็กได้ผมได้มาอีกตัวเหลาตอนนั้นดีใจมากเลยได้สองตัวติดๆ ในความคิดก็คงมันอาจจะลายกินลูกปลานิล ที่ผมเห็นว่าในคลองนั้นเยอะแยะ แล้วก็มาเห็นเหยื่อก็เลยมากินเหยื่อของผม เพราะว่าแกปลาแล้วก็เอาลงคลองไปก็อันไปเห็นเบ็ดของไอ้วิทย์นะ มันหายไปไหนแล้วแหละ เด็กเดียวมันยังปักอยู่ตรงนั้นเลย แล้วก็ ตอนที่ตกปลาก็ไม่ได้ยินว่าปลามาตุกเหยื่อหรือว่ามากินเหยื่อ เพราะว่าถ้าปลากินเหยื่อมันก็น่าจะรู้แต่ตอนนี้คือว่า เบ็ดก็ไอวิทย์มันซูน ต่ำตายลุกขึ้นไปแลก็ได้ยินเสียงแบบแบบเสียงเดินมาจากข้างหลัง พออันไปแลเอาไอวิทย์ มันเดินถือเบ็ดของมันมา ไอเราก็เลยตักไปว่าเนยไปเนยมาเด็กเดียวกูได้ปลาพงมากัน เนยมึงได้กี่ตัวแล้วมาก่อนกูตั้งนาน ไอวิทย์นั่นก็ไม่แรงไรหันมาถึงก็ยิ้มไอ้กับผมแต่ว่ามันยิ้มดูแล้วมันเศร้ามันปลื้มไม่รู้ จึงตามว่ามึงไม่ดีใจเลยเหรอ กูได้ทั้งสองตัวแล้วนะวันนี้ เดี๋ยวมึงอะได้กี่ตัวแล้ว มันก็ไม่แรงไรอยู่ๆมันก็หยิบกองปลากองมันนั่นแหละก็เทลงบนพื้น ผมก็เลยบอกว่าเอามาก่อนกูตั้งนานแล้ว ถ้าต่างวันนี้กูดวงดีว่ามึงแล้วแหละ แล้วก็ไอวิทย์มันก็เลยเล่นกับผมมาว่า มึงอะดวงดีว่ากูแน่นอนโชคดีนะเผื่อนอย่าลืมกูละ มึงเล่นอะไรกับมึงวะ ไอวิทย์มันก็เลยตอบมาว่ากูดีใจนะที่มีมึงเป็นเพื่อน ไอเราก็ยังงงอยู่เลยว่าเออมันเล่นอะไรของมึงเพราะว่าคำพูดมันแปลกๆแล้วก็ตามว่าหน้ามึงเป็นอะไรวะทำไมมันซีดๆวิทย์มันก็ยิ้มแล้วก็บอกว่าให้ไปบอกครูรัตดากันว่ากูก็โตติล้อเลียน ให้ไปบอกพ่อกูกันว่า คืนเงินห้าบาทให้กับจิตใจด้วย ไอเราก็เลยบอกว่ามึงก็ไปบอกเองเลย วันนี้มึงเป็นอะไรแรงอะไรแปลกๆแต่ว่าพวกมันก็ไม่ได้สนใจได้มากเพราะว่าจังหวะนั้นมันได้ปลามาจ้องตัวมันยังนุกอยู่กับการตกปลาใหญ่ตกปลาเลยไม่รู้มันเล่นอะไรของมันก็เลยไม่ได้สนใจ พอสักพักผมได้ปลาอีกตัวก็ลาว แล้วก็ได้อีกตัวก็ลาว แต่ว่าวิทย์นั้นไม่ได้มีอาการดีใจได้กับผมเลยปกมันผิดปกติไปอย่างมาก มันหนังเฉยๆแล้วก็ไม่ได้ปลาแล้วก็ไม่ได้ปูดไม่แรงเลยกับผมเลย พอสักพักมันมีเสียงเดินมาลาวผมก็เลยหันไปเลยพอหันวับไป มันเห็นเป็นม้าตัว มันเดินวนไปวนมาแล้วก็ อยู่ๆมันก็ฮ้อนขึ้นมา ตอนนั้นมันก็เหลือมืดแล้ว ผมเลยพูดว่ามึงทำเหมือนกับเล่นพี่อะนายมานะ คือเล่นกับม้านะ เจ้าปากไอวิทมันก็ยิ้มแล้วก็มันเล่นกันมาว่ามันก็คงเห็นพี่อะแหละมันถึงได้ฮ้อนออกมา ตอนนั้นก็ได้ยินเสียงรถเครื่องกันตรงเข้ามา พอสายตาปุ้มนั้นปรับสายตาได้ ก็เห็นว่าเป็นรถก้องผอปุ้ม กับรถก้องผอไอวิทย์ สักพักหนึ่งพอมาถึงก็พอบอกว่าเออมึงมาเลยเวลามั่งไหมมันนั่งตกปลาอยู่ได้พอนั้นนำเสียงเก้งๆแล้วก็หมู ไอเราก็เลยบอกไปว่าปุ้มเพิ่งมาครับปุ้มยังตกไม่ได้สักครึ่งชั่วโมงเลย แล้วปักพอบอกว่าอะไรของมึง นี่มันน่าทุ่มแล้วนะ มีแต่คนเป็นห่วงมึงก็เลยไอ้กูมันออกมาตาม แล้วไอ้วิทย์ล่ะมันไปไหน ผมก็เลยบอกว่านั่นแหละมันหนังอยู่อันผมจีไปที่วิทย์แต่ปรากฏว่าวิทย์นั้นไม่อยู่แล้ว พอก้องวิทย์เดินหน้าอยู่แถวนั้นสักพัก ผมนั้นก็ยืนยันนักแน่นเลยว่าผมมันหนังตกปลาแล้วก็คุยอยู่กับไอ้วิทย์ พอก้องวิทย์ก็เลยตามว่ารถทีบมันนะมันหายไปไหนรถทีบมันเป็นรถ บี เอ็ม เอส ผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเออว่ะจริงด้วยตั้งแต่มาถึงนี่นั้นไม่เห็นรถทีบก้องไอ้วิทย์เลย พอหลังจากนั้นก็ไม่รู้ว่าผู้ใหญ่มาจากไหน ผู้ใหญ่นี่ก็คือคนเต้าคนเติบนะ มาส้มตบกันไล่คน เดินตามมากันสักพักใหญ่ๆได้แล้วก็มาเจอกับวิทย์อยู่ติดตรงต้นไทรปากทางคลองตัดกับแม่น้ำตรงนั้นแหละ วิทย์นั้นนอนก้มหน้าแล้วก็จมน้ำ ที่ท้ายทอยนั้นถูกตีโดยกองแข้ง ตัวนั้นแก้งและก็สีด ผมจังหวะนั้นบองตรงเลยร้องไห้อย่างเดียวเลย ทีหลังหมอก็มาบอกว่าวิทย์นั้นได้เสียชีวิตไปตั้งแต่ตอนเย็นแล้วตั้งแต่ก่อนผมมา แต่ใจวิทย์นั้นคงจะห่วงที่ได้นัดผมเอาไว้ เลยได้มานั่งรอผมตกปลา อีกสองเดือนตำรวจก็แจ้งให้พ่อของวิทย์นั้นไปเอารถทีบที่โรงพัก มารู้ทีหลังว่ามีกลุ่มเด็กวัยรุ่นนั้นดักตีวัวไอ้วิทย์ เพื่อว่าที่จะชิงรถทีบไป เพราะว่ามันเป็นรถทีบ บี เอ็ม เอส หลังจากนั้นมาตรงปากคลองตัดกับแม่น้ำนั้นก็ไม่เคยเห็นมีคนนั้นเดินไปแถวนั้นเลย ไม่มีคนไปตกปลาเหมือนอย่างที่เห็นอยู่ทุกวัน และก็ได้ยินอยู่บ่อยๆว่ามีคนจมน้ำตายหรือไม่ก็ไปเกิดอุบัติเหตุตามไม่ตายเกี่ยวกับน้ำอยู่ตรงนั้นเป็นประจำพูดกันว่าเป็นตัวตายตัวแทนของคนเก่า เป็นอยู่ปะนั้นจนผมนั้นโตและก็ครอบครัวของผมก็ได้ย้ายมาจากตรงนั้น เรื่องราวทั้งหมดมันก็จบลงเพียงเท่านี้แหละครับเป็นเรื่องที่ฟังแล้วก็ดูเศร้าๆเพื่อนๆไม่รู้ครับ เพราะว่าเพื่อนรักคนนึงได้เสียชีวิตไปแต่พอรู้ว่าตัวเองตายแล้วก็ยังเป็นห่วงเพื่อนยังมาเพื่อนเรื่องราวทั้งหมดมันก็มีแต่นี่แหละครับขอบคุณครับสำหรับการรับฟัง